สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RabbitMoon นะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนจะเริ่มนะคะ ต้องขอโทษแรงๆมาตรงนี้ก่อนเลยนะคะ คือจริงๆแล้วแบบเนี้ยอัดคลิปนี้ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ไมค์แบบมีปัญหาเสียงไม่เข้านะคะ อัดไปประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็ต้องมานั่งเซตไมค์กันใหม่ คือตอนนี้ต้องทำการอัดใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมาช้านิดนึงนะคะ สังเกตได้จากเก้าอี้ตรงนี้ที่แปมย้ายมานะ โอเค เดี๋ยวจะย้ายมันกลับไปที่เดิมก่อน เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะมาเริ่มกันเลย ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ แปมได้ทำการ เอ่อ วางพื้นที่วางของไว้นะคะ เป็นโชว์รูมของ Rabbit นะคะ แปมได้ทำการวางของแล้วก็สวอตสีทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะคะ เราจะมาเริ่มกับของที่อยู่ด้านในสุดกันก่อนนะคะ ก็คือกรอบรูปนะคะ กรอบรูปตรงนี้นะคะ แปมได้ทำการเอามาวางไว้ทั้งหมดเลยตามจำนวนสีที่เขามีให้เลือกนะคะ ซึ่งสิ่งของทั้งหมดเป็นแบบนี้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางของเอ่อบอร์ด communication นะคะ ตัวกระจกอะไรใดๆก็ตามแต่ ทั้งหมดนี้วางไว้ตามจำนวนสีที่มีให้เลือกนะคะ กรอบรูปนะคะ เราจะมาเริ่มกันตรงแรกที่กรอบรูปนะคะ ซึ่งมันอยู่ในสุด ซึ่งกรอบรูปตรงนี้นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สิบ สี กราฟิกเนี่ยก็จะมีแบบแตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ มันอาจจะมีเอ่อตัวกรอบรูปที่มันสีมันเหมือนกันหมดบ้าง แต่มันก็จะยังมีความต่างอยู่นะคะ เช่น เห็นตรงนี้ไหม หัวใจสองดวงนี้นะคะ เป็นกรอบรูปที่เป็นสีเดียวกัน แต่ detail ความต่างก็คือกรอบรูปอันใหญ่ที่มันจะมีสีไม่เหมือนกัน แล้วก็สีรูปกราฟิกข้างล่างก็ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าใครเลือกไปใช้ก็เลือกตามชอบได้เลยนะ ส่วนชั้นวางของนะคะ ชั้นวางของก็มีความแบบพาสเทล สีพาสเทลเลย ซึ่งจริงๆมันพาสเทลทั้งแพ็คเลยนะคะ ซึ่งพาสเทล เอ่อ ไม่ใช่พาสเทลเขาเรียกว่าอะไร ของที่อยู่ตรงนี้นะคะ จะมีทั้งหมดสิบ เดี๋ยวนะ สิบสอง สี อ่ะ สิบสอง สีตรงนี้เป็นชั้นวางของนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาดอกไม้ดอกเล็กๆมาวางตรงนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็น figure โมเดลใดๆนะคะ ก็ลองไปหามาวางไว้ได้ ก็ใช้สูตรใช้อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราจะมาเริ่มที่เป็นของติดผนังก่อน ตรงนี้เนี่ยเป็น communication board นะคะ มันก็จะเป็นของตกแต่งที่คล้ายๆกับภาค เอ่อ university นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น pop tail cut ไอ้ pop tail เอ่อ pastel pop นะคะ มึนงงไปหมดพูดหลายรอบนะคะ <laughs> ต้องขออภัยจริงๆ <coughs> ส่วน เอ่อ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจกนะคะ เป็นกระจกสำหรับแขวนผนังนะคะ มันก็จะมี detail นิดหน่อยตรงที่มันจะมีกระเป๋านะคะ แขวนอยู่แล้วก็มีกุญแจนะคะ แขวนอยู่ตรงนี้นะคะ เล็กๆน้อยๆ เป็น detail เล็กๆที่เขาใส่เข้ามาให้ด้วยนะคะ เอ่อ ตรงนี้นะคะ เราจะเอาภาพออกมากว้างๆ เป็น เอ่อ wallpaper นะคะ wallpaper นี้นะคะ จะเป็น wallpaper แบบสีโทนเดียวนะคะ จะมีทั้งหมด แปด สีนะ ถ้านับไม่ผิด แล้วก็ wallpaper แบบ two tone นะคะ ประมาณ หก สีนะคะ ซึ่งมันก็จะสีมันก็จะพาสเทล พาสเทลนะคะ อันนี้เนี่ยแสงที่ผมเปิดให้ดูเป็นแสงตอนเช้านะคะ ถ้าเป็นแสงตอนกลางวันมันจะไม่ได้แตกต่างกันมากนัก ส่วนแสงตอนกลางคืนนะคะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือไม่ได้ติดไฟให้เห็นนะคะ แต่ว่าด้วยแสงตอนเช้าแล้วเนี่ยมันก็จะยังแบบพอเห็นอยู่นะคะว่า ความชัดของสีมันเป็นยังไงนะ <coughs> ขออภัยค่ะ ต่อมานะคะเป็น wallpaper ที่เป็นลายกราฟิกนะคะ อันนี้เนี่ยลายกราฟิกก็จะมีความแบบสดใสนะคะ เป็นความเป็นเด็กนิดนึง สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับภาคที่มีแบบเป็น toddler หรือว่าภาคที่เป็น kid อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ก็ไม่ติดนะ เพราะว่ามันก็สดใสมากๆเลย บางทีมันอาจจะแบบสดใสเกินกว่าที่จะมาใช้ในวัย teen อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมีแบบเป็น wallpaper ล้วนๆนะคะ ทั้งหมด สี่ แบบนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบ wallpaper two tone อีกประมาณ เจ็ด สีนะคะ ไม่ประมาณหรอก เจ็ด สีเลย ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ๋อ แปด สีค่ะทุกคน แต่ไม่ได้ทำเรียงกันไว้นะ อันนี้แบบคลิกคลิกคลิกตามสีที่เขามีมีให้เลือกอะนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นไปตามนี้ ต่อมานะคะ ข้างๆตรงนี้เห็นเล็กๆ เป็นกระจกแบบติดผนังค่ะ อันนี้เนี่ยมันติดได้ในระยะนี้นะ มันเลื่อนขึ้นไม่ได้นะ แม้จะใช้สูตรแล้วนะ แบบลองแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ ถ้ามองข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะแบบ เอ๊ะ มันสียังไง อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเราดูข้างๆ เห็นไหมเอ่ย มันก็จะมีความแบบมีเหลือบๆสีนิดหน่อยนะคะ ถ้าโทนสีฟ้า สีเขียวก็จะมาประมาณทางนี้นะคะ อันนี้ก็จะออกน้ำทะเล อันนี้ก็จะติดน้ำเงินหน่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นชมพูม่วงนะคะ อันนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นแบบกระจกแบบโมเดิร์นขึ้นมาหน่อยนะคะ ต่อมาจะมาที่ตรงนี้ก่อนค่ะ เป็นพรมนะคะ เป็นพื้นที่เป็นพรมนะคะ อยู่ในหมวดสร้างนะ ตรงนี้นะคะ ไม่ได้เป็นพรมแบบของตกแต่งนะ อันนี้เป็นของที่อยู่ในหมวดสร้างนะคะ แต่ไม่ได้เรียงไว้ให้ตามหมวดนะคะ ต้องขออภัย เดี๋ยวเปลี่ยนแสงเป็นแสงตอนเย็น แสงตอนบ่าย แสงตอนบ่ายนะคะ อันนี้เป็นพรมนะคะ เป็น เป็นพรมที่อยู่ในหมวดนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อยู่ในหมวดนี้นะคะ อ่ะ ซึ่งพรมตรงนี้นะคะ เอ่อ ก็จะมีมาให้ทั้งหมด สิบ สิบ เท่าไหร่สี มีมาให้เลือกทั้งหมด สิบสอง สีนะคะ แล้วก็มีแบบเป็นลายกราฟิกมาให้คุณผู้ดูเลือกเนี่ยทั้งหมด สาม สีด้วยกัน ซึ่งสีของพรมนะคะ มันก็จะพาสเทลเลยนะคะ แต่จำไม่ได้แล้วว่ามันมีพรมแบบนี้อยู่ในภาคอะไรนะคะ แต่ว่าสีจะไม่สดใสขนาดนี้นะ อันนี้คือสีแบบสดใสเลยนะคะ ถ้าใครชอบแบบว่าให้ทั้งบ้านเป็นพรม อันนี้ก็เหมาะดีนะคะ เรามาต่อกันที่ เดี๋ยวนะ เอามา เอามาตรงนี้ดีกว่า เป็น โต๊ะ hallway นะคะ แล้วก็จะมีของประดับตกแต่งทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็จะมีพวกดอกไม้ มีเทียน มีสมุดโน้ต แล้วก็มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย มีโคมไฟนะคะ อันนี้เนี่ยขออนุญาตเปลี่ยนไปใช้แสงตอนกลางคืนก่อนนะคะ มันจะได้เห็นภาพชัดๆนะคะ นี่นะคะ ให้ดูที่เทียนก่อน เทียนนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สีนะคะ แล้วก็นี่ความสว่างนะคะ มันจะเป็นเทียนที่แบบเป็นไฟส้มนะคะนี่สีก็จะแบบสดใสมากนะคะ เพราะว่าชื่อพาร์ทชื่อแพ็คมันนะ ชื่อแพ็คว่า Pastel Pop นะคะ มันก็จะมีความโดดเด้ง มีความป๊อปขึ้นมา แล้วก็มีความพาสเทลแบบ อืม พาสเทลจริงๆนะคะ จริงๆเนี่ย creator คนสร้างเขามี story นะคะ แต่ว่าดิฉันซึ่งเป็นคนไทยที่ขี้เกียจอ่านหนังสือในบางเวลา ดิฉันก็จะไม่ได้อ่านความเป็นมาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ซื้อมาแล้วจะเอาของมาใช้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะ hallway ค่ะ นี่แต่ว่าเดี๋ยวมันจะต้องเปิดไฟ อ่ะ เปิดไฟก็ได้นะ นี่นะคะเป็นโต๊ะ hallway texture ของโต๊ะจะเป็น อ่ะ เขาเรียกว่าอะไร แบบของโต๊ะมันก็จะเป็นโต๊ะที่เป็นกระเบื้องนะคะ ก็มีความคล้ายกันกับน้องคนนี้ที่เป็นโต๊ะเล็กนะคะ นี่ โต๊ะเป็นโต๊ะประดับนะคะ เอาไว้ข้างโต๊ะหัวนอนก็ได้ เอาไว้เป็นข้างโต๊ะรับแขกก็ได้นะคะ สีมีให้หมดทั้งหมด สิบ สี แล้วก็เป็นสีเดียวกันเลยนะคะ โต๊ะสองแบบนี้นะคะ ส่วนตรงโต๊ะ ตรงโต๊ะว่ะ <laughs> ตรงโต๊ะตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกไม้เอาไว้ตกแต่งนะคะ มีทั้งหมด แปด สีให้เลือกด้วยกันนะคะ แล้วก็สมุดโน้ตนะคะ ซึ่งไม่ได้มีฟังก์ชันโต้ตอบอะไรนะคะ แล้วก็เอาวางประดับโต๊ะไว้เฉยๆนะคะ ซึ่งอันเนี้ยสีมันจะดูแบบไม่ค่อยพาสเทลเท่าไหร่ทุกคนสังเกตนะ สมุดโน้ตอันเนี้ยสีมันจะแบบออกแนวแบบเป็นแบบสมุดแบบขรึมๆผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนะ เออ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเก้าอี้นะคะ เป็นเก้าอี้โซฟา ซึ่งสีสวยสีน่ารักมากนะคะ มีมา สิบสอง สีด้วยกัน มีแบบสีล้วนทั้งหมด เจ็ด สี แล้วก็เป็นสีลายกราฟิกอีก ห้า สีนะคะ ก็เป็นลายน้องวัวนะ น่ารักกระปุกกระปิกมาก มาต่อเนื่องกันที่ตรงนี้นะคะ วันนี้เราจะไปกันแบบเร็วๆ รวดเดียวจบเลยนะคะ เพราะว่าเอ่ออยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ตัดสินกันนะว่า อืม ถ้าซื้อแพ็คนี้มาจะคุ้มหรือเปล่านะคะเอาล่ะ เก้าอี้ตรงนี้นะคะ เป็นเก้าอี้สำหรับทำงานนะคะ ก็จะมีสีล้วนมา ห้า สี มีสีแบบลายกราฟิกมาให้เลือกอีกทั้งหมด หก สี สอง แบบด้วยกันนะคะ เป็นเนี่ยลายน้องวัว แล้วก็เป็นลายกราฟิกลายดอกไม้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาที่พรมค่ะ พรมอันน้อยนะคะ อันนี้เป็นพรมลายบิสกิต แล้วก็ลายคุกกี้นะคะ น่ารักมาก สีก็น่ารักนะคะ อันนี้ก็เอาไว้เป็นพรมตกแต่งในห้องได้นะคะ ก็จะไม่พูดอะไรเยอะ มีมาให้เลือกทั้งหมด ห้า ห้าสี เอ้ย ทั้งหมด สิบ สิบ แบบหรือ สิบ สี สิบ แบบด้วยกันนะคะ ก็ลองดูนะ เป็นสีที่แบบสดใส แล้วก็มีสีแบบเป็นตัวคุกกี้พื้นฐานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มี two-tone มาอีกหนึ่งอันนะ ต่อไปนะคะ เป็นโต๊ะกาแฟค่ะ โต๊ะกาแฟเป็นโต๊ะลายดอกไม้นะคะ ก็คือพาสเทลสุดนะ พาสเทลมากๆ มีทั้งหมด แปด สีนะคะ นี่ไม่ได้มี detail อะไรเยอะแยะนอกจากตัวโต๊ะที่มันเป็นลายดอกไม้นะคะ ซึ่งดูดีๆนะคะ มันจะเป็นลายดอกไม้ทั้งตัวหน้า top แล้วก็ตัวฐานโต๊ะนะคะ อันนี้น่ารักมากๆ มีความ detail อยู่ ส่วน ถังขยะนะคะ มีมาให้เลือกทั้งหมด สิบ ลาย สิบ สีนะคะ สิบ สี สิบ ลายนะคะ ก็จะเป็นถังขยะแบบเหยียบกดกระป๋องอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีความน่ารักดีนะคะ มีทั้งลายกราฟิกลาย art นะคะ มีน้องหมีน้องแมวติดอยู่ด้วยนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สิบ สีนะ ขยายมาตรงนี้สักนิดนึงนะคะ พรมค่ะ อันนี้เป็นพรมใหญ่นะคะ <coughs> พื้นที่ของน้องเขาเนี่ยมีทั้งหมด สามคูณสอง นะคะ ต้องบอกก่อนว่าพรมเนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็นพรมที่ไม่มีสีล้วนเลยนะคะ ดูอย่างปกติเห็นไหม อันเนี้ยมันจะยังมีสีล้วนอยู่บ้างนะคะ เห็นไหม อย่างพวกพรมไอ้ พื้นห้องที่เป็นพรมมันก็จะมีสีล้วนอยู่บ้าง แต่น้องพรมอันนี้นะคะ ไม่มีสีล้วนเลย มีลายกราฟิกหมดเลยล้วนๆ มาให้เลือกแบบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สีนะคะ นี่จะมีแบบที่เป็นเหมือนวอลเปเปอร์ตรงนี้ด้วยนะคะ ทั้งหมด สี่ อันเป็นกราฟิกแบบน้องวัวอีก ห้า นะคะ มีลายกราฟิกใหม่มาอีก สอง ลายนะคะ แล้วก็สีก็จะอยู่ในโทนที่แตกต่างกัน แต่ก็ยังคงคอนเซปต์เป็นป๊อปเทลอยู่ พาสเทลอยู่นะคะ ต่อมานะคะเป็นเก้าอี้โซฟานะคะ เก้าอี้โซฟาอันนี้มีมาให้เลือกทั้งหมด สิบสอง สีค่ะ มีสีล้วนเยอะหน่อย แปด สี แล้วมีกราฟิกอีกทั้งหมด สี่ สีนะคะ อันนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเตียงค่ะ เตียงนะคะมีทั้งหมด สิบสอง สีให้เลือกค่ะ สิบสอง นี้มีสีล้วนทั้งหมด สี่ สีที่เหลือเป็นลายกราฟิก แล้วก็พาสเทลสุดอีกเหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็นลายกราฟิกที่แบบว่าสดใสมากๆเลยนะคะ อันนี้ใครที่เล่นภาค University เนี่ยเอาไปใช้ได้นะ แบบว่ามันเหมาะกับภาคที่เป็นหอพักด้วยนะคะ น่ารักมาก ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นที่ที่สะดุดตาที่สุดเลยตอนที่เกมเขาปล่อยออกมานะคะ ก็คือตัวแท็บเล็ตตัวนี้นะคะ นี่ใครสายแท็บเล็ตนะคะจะต้องชอบ ซึ่งแท็บเล็ตมีมาให้เลือกทั้งหมด สิบสอง สีนะคะ เท่ากับจำนวนโต๊ะเลยนะคะ ส่วนโต๊ะตรงนี้นะคะ ก็มันจะไปเข้าคู่กับเก้าอี้ทำงานตัวเมื่อกี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเอาเขามาอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ โต๊ะตัวนี้ก็จะเข้าคู่กันนะคะ กับเก้าอี้ทำงาน นี่เห็นไหม มันจะมีความเข้าคู่กัน มันก็จะสามารถที่จะแบบเปลี่ยนสีให้มันเนี่ยเข้ากันได้นะคะ ก็ลองเปลี่ยนดูเนาะอ่ะ ตัวโต๊ะนะคะ ก็มีให้มาทั้งหมด สิบสอง สีนะคะ ตัวแท็บเล็ตก็เหมือนกัน นี่นะคะ เป็น เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะคะ เป็นทีละสีทีละสีไปเลยนะ อันนี้นะคะ เป็นสีด อันนี้นะคะเป็นตัวมีแท็บเล็ตที่มันจะมีคีย์บอร์ดมาด้วยปกติเนี้ยแท็บเล็ตใน The Sims จะไม่มีคีย์บอร์ดให้ แต่อันนี้เนี่ยล้ำสมัยพอสมควรมีคีย์บอร์ดมีเมาส์มีปากกามาให้ด้วยแถมมีแผ่นรองเมาส์มาให้อีกต่างหากนะคะ นี่ก็น่าจะใช้แทนโน้ตบุ๊กได้ด้วยเลยนะ อันนี้ก็เป็นลายน้องวัวนะคะ สีสันสดใสเป็นอันนี้เป็นลายดอกไม้สีเหลืองอ่ะสีฟ้า สีม่วง สีชมพู อันนี้เป็นน้องวัวสีเทานะคะ อันนี้เป็นลายกราฟิกสีชมพูนะคะ แล้วก็ตัวโต๊ะเพื่อนๆดูตามสีได้เลยนะคะ นี่สีสดใสมากๆนะคะ อ่า เห็นแล้วก็อยากได้เลยนะ นี่นะคะ อันนี้คือภาพรวมของโต๊ะทำงานทั้งหมดนะคะ และชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็คือชั้นวางของชั้นหนังสือใดๆเอ่ย เปลี่ยนสีให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมี detail ที่แตกต่างกันตรงรูปภาพตรงนี้นะคะ ต้นกระถางต้นไม้ใดๆเหมือนเดิมการจัดวางอะไรเหมือนเดิมหมดจะเปลี่ยนก็แค่รูปตรงนี้เท่านั้นเองนะคะ มีสีมาให้เลือกทั้งหมด สิบสาม สีด้วยกันค่ะ นี่นะคะ ซึ่งทั้งหมดของภาค Pastel Pop เนี่ยนะคะ จะมีของต่างๆมาให้เลือกทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชิ้น แต่ ยี่สิบสี่ ชิ้นเนี่ยนะคะ ที่แปมทำไว้ในโชว์รูมเนี่ย <coughs> ขอโทษค่ะ มีให้เลือกค่อนข้างจะหลายสีเลยทีเดียวนะคะ คือถ้าได้มาทั้งหมด ยี่สิบสี่ สีเนี่ย เพื่อนๆลองดูว่าของที่เพื่อนๆใช้เนี่ย หรือว่าจะเอามาแต่งเนี่ย มันเพื่อนๆชอบหรือเปล่านะคะ ซึ่งของที่โชว์เนี่ย มันเราจะไม่ได้เห็นสีทั้งหมดนะ เพื่อนๆก็สามารถดูคลิปของแปมเนี่ยไปเป็นตัวตัดสินใจได้ว่า ไอ้ ยี่สิบสี่ ชิ้นทั้งหมด สิบสอง สิบสาม สีเนี่ยถูกใจไหมนะคะ สายแต่งบ้านแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่าจะชอบนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยสีมันหวานแบบสีขนมมากๆเลยนะคะ ซึ่งดิฉันบอกตามตรงว่าดิฉันชอบเป็นบางสีนะคะ ดิฉันชอบสีชมพู แต่ว่าเอ่อมันพาสเทลเกินไปสำหรับดิฉันนะคะ แต่ก็ใช้ได้แหละ เดี๋ยวน่าจะได้เอามาใช้ในการไปทำหอพักอะไรใดๆนะคะ นี่นะคะก็เป็นโชว์รูมนะคะของ She Rabbit ในแพ็คคิด Pastel Pop นะคะ ซึ่งเดี๋ยว Everyday Cut เนี่ยเดี๋ยวจะมาในคลิปถัดไปนะคะ รอสักนิดสักหน่อยเพราะว่าไมค์ดิฉันมีปัญหานะคะ เมื่อกี้กว่าจะซ่อมได้ก็อืมกินเวลาไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดคลิปนี้ไปแบบรวดเดียวจบนะคะ ไม่ตัดท่อนกลาง ไม่ตัดอะไรทั้งนั้นนะคะ เพื่อนๆจะได้แบบว่าดูไปยาวๆเลย แล้วก็คลิปนี้เนี่ยดิฉันมั่นใจว่าดิฉันพูดเร็วนะคะ เพราะว่าอัดไปแล้วรอบนึงไมค์ไม่ติดนะคะ เคืองแค้นมากเหลือเกิน โอเค คลิปของ Pastel Pop นะคะ มีแค่นี้นะคะ เรารีวิวของกันแบบไปเร็วๆเลย เพราะว่าของมันมีไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่า detail ที่เยอะเนี่ยมันน่าจะเป็นลายกราฟิกแล้วก็สีเนาะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบนะคะ ก็กด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจ กด Follow อะไรไม่ใช่กด Follow ไม่ต้อง Follow ก็ได้นะคะ หรือว่าจะกดแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กดกดไลค์นั่นแหละ เออ กดแชร์อะไรก็ได้ เป็นกำลังใจให้ชีแรปบิทหน่อยนะคะ เพราะว่ากว่าชีจะมาได้เนี่ยชีเล่นองค์เล่นตัวเหลือเกินนะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ